โยพ็อกซี่สวัสดีครับพวกเราวพ็อกซี่ครับโอเควันนี้นะคะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับผมเอาแน่นอนแน่นอนครับตอนนี้พวกเราก็คือแบบตื่นเต้นครับผมแล้วก็พร้อมมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับงานที่จะเกิดขึ้นนะครับบีวินดิวสตาร์นะครับพ o อกซี่วอร์เซอรครั้งที่สองของพวกเรานะครับใช่ครับโอเคฮะก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเจอทุกคนมากๆครับผมรับรองว่าในโชว์เนี่ยมีอะไรที่แบบสนุกๆจัดเต็มให้ทุกคน รอชมกันอยู่แน่นอนครับจริงๆก็คือเป็นการครบรอบ2ปีที่เดบิวต์มาใช่ครับเป็นยังไงบ้างคะความเติบโตของเราสองถ้าเรื่องส่วนสูงนี่คงคีมอาจจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่แล้วเขามาถึงยื่นหรือเปล่าเนี่ยอะไรเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเราพ็อกซี่ได้รับโอกาสมากมายมากขึ้นครับในระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาแล้วก็จากเด็กในวันนั้นตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่ดี คือแ,บบแต่ก่อนเวลาคนถามอายุกองเราจะรู้สึกว่าแบบเด็กมากๆอะไรครับเดี๋ยวนี้ก็มีแบบน้องๆเด็กกว่ามากๆาฉะนั้นพวกเราก็รู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์มากขึ้นครับจนวันนี้ได้มามเป็นงาน Between the Stars ที่เชื่อว่าได้ได้พบเจอทุกคนแล้วก็เหมือนมาสร้างแลนด์มาร์คใกัน Between the s t a r คืออะไรยังไงบ้างคะอะไรนรคุณ,คณชวณกว่า Between the Stars ครับผมค,คุณรู้สึกว่าดวงดาวครับแบบว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าดวงดาวจะอยู่ที่ไหนก็เป็นดวงดาวครับผมยิ่งแบบยูเซอร์ของพ็อกซี่เองเนี่ยก็คือยูเซอร์คือดวงดาวของพ็อกซี่มีดวงดาวหลากหลายชนิดหลากหลายดวงอยู่ด้วยกันก็เป็นแสงสว่างของบรนด์พ็อกซี่ครับมันขัระหว่างดวงดาวใช่ครับผมเป็นอย่าง,งานั้นครับผมครับผมแล้วแล้วพ็อกซี่ไปหาสตารแต่ละดวงแต่ละดวงอะไรนี่แหละคะจริงๆแล้วแต่เธอตีความมันรันตีความได้หลายใช่คร,ครับผมเพราะว่าดวงดาวเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมาก อย่างสมมุติเรามองอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับคือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นดาวเหมือนกันแล้วก็จะได้รับแสงซ่อนจากดาวเหมือนกันจริงๆหรือว่าเราจะติดเดอมดวงดาวไหมอ่าจริงๆรแล้วสุดท้ายแล้วการเดินทางของพวกเราครับผมมันก็มีถ้ามีจุดมุ่งหมายที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมหมือนกัการเดินทางที่เรากําลังค้นหาครับผมเรากำลังําเนินตามหาความฝันของเราใช่ถึงใจแล้วเราไปดาวดวงนี้ต่ออะไรเงี้ยฮะมีดาวหลายดวงใช่ครับอย่างดาวนาแมกอะไรเงี้ยเฮะ ครับก็ถ้าถ้าพูดได้เท่าที่พูดได้แล้วกันครับ <c oughs> ก็จะมีคอมวิเศษที่ น่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับและที่สำคัญพูดถึงการเดินทางของดวงดาวเนี่ยผมอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงครับนี่ครับคือถ้าทุกคนมาที่งานวันนี้ทุกคนจะได้พาสปอร์ตพาสปอร์ตขึ้นมาครับผมไม่มีกันหมดเลยกับโปสเตอร์ข้างหลังนะโปสเตอร์ข้างหลังครับเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนจะได้ในงานนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าทุกคนได้เห็นนะครับก็จะมีเหมือนเป็นสแตมป์นะครับว่าเราได้เดินทางมาถึงงาน Between the Stars แล้วนะฮะใช่ครับผมก็คือเหมือนฟิลเหมือนพาสปอร์ตที่แบบเราเราเข้าประเทศต่างๆเราก็จะได้ปั๊มว่าโอเคเราาาาาไไดด้้้้้้้้เเเเเขปรรรระทศนนนีีีียยยยบอแแแลลวววมม่่่งตา มันมีอะไรบางอย่างที่แอบสปอยอยู่ข้างล่างด้วยครับเป็นควอชันาจริงไว้สปอยเหรอพี่มันไม่ได้สปอยหรือเปล่าคือเป็นควอชันาคือจริงๆแล้วเราคือเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอังลีอังลีว่ายังไงคิดว่าควอชันาเนี่คืออะไรอ๋ออันนี้เอ่อเพว่าเป็นครบรอบ3ปีปีหน้าครับอ๋อก็อาจจะเป็นดวงดาวดวงต่อไปดวงดาวดวงต่อไปทั้งี้รอบเลยคอนแตกต่างหรือว่าเหมือนยังไงกับสองรอบนี้บ้างคะโซัลสองรอบด้วยอ ว่าเหมือนแน่นอนคือความอบอุ่นครับแล้วก็ความทรงจาที่เราจะสร้างด้วยกันครับแล้วก็ความแตกต่างควารู้สึกว่าเวันนี้เราเราครอบครัวใหญ่โตขึ้นครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้ทําโชว์พิเศษให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้กําลังจะถามพอดีว่าเออปกติเราเห็นโชว์ของที่มาเยอะและตามงานต่างๆวันนี้ความพิเศษของมันคืออยู่ตรงไหนพิเศษคือวันนี้เราไม่ร้องเลยครับย๋ยวเรอให้แฟนๆร้องครับผมโอเคเยี่ยมเลยครับราเลนนะครับก็จริงๆมันมีบางอย่างที่อาจจะกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่เรา เพิ่มเติมหรือว่าปรุงแต่งขึ้นมาครับผมให้มันมีแบบมิติอะไรใหม่หๆมากขึ้นครับของวันนี้อย่างตอนนี้เนทุกคนแบบออกโซโล่กันครบแล้วยกเว้นอองลีวันนี้อองลีจะเดบิวต์บนสเตจใช่ไหมคะโซโล่โอ้วันนี้ไม่แน่ใจเลยครับผมอาจจะเป็นกลิ่นกลิ่นอาจจะเป็นอะไรบางอย่างมาดากลิ่นมาดากลิ่นมาด่กลินกล่นรูปและเสียงยังไม่มาแล้วอยังไงก็พูดถึงโซโล่เลยโซโล่ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ ที่ออกมาแล้วที่ละครเล้วนะครับคนแรกเลยไหมฮะคุกอนครับผมคุณปล่อยเพลงชื่อเพลงว่าชอบไหมเดี๋ยวลองบอกจัสทอครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่แฟนๆต่างชอบกันมากจริงๆรู้สึกดีใจทุกครั้งที่แบบพอของตัวเองคนต่อๆไปปล่อยแล้วทุกคนบอกว่าแบบ เป็น6กสีรสชาติจริงๆครับผมแบบว่าแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนมากๆครับผมแล้วพี่การคนที่2อเป็นไงครับครับของผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันครับก็รู้สึกว่ายอดสตรีมมิ่งเองหรือว่ายอดวิวต่างๆทั้งของผมและของน้องๆก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันแบบว่าปั่นวิวให้พวกเราตลอดครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ทํางานหนักครับผมครับผมกับพี่การเพลงอะไรนะพี่ของผมคนในใจมาโอลิวันครับ ก่อนเป็นไวรัสซ้ำๆครับก็ดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณ b าร์เดอร์ u s ม c ก่อนเลยครับที่ให้โอกาสพวกเราพ็อกซี่ได้2อ <refin us, S> 2ปีนี้ก็ได้ทําอะไรมากมายแล้วก็มีผลงานโซโล่ของแต่ละคนก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่ช่วยกันแบบเล่นแผ่นเสียงช่วยกันทำชาเลนจ์อะไรอย่างนี้ด้วยครับก็ฝากโซโล่ของพวกเราพ็อกซี่เลยครับ านวิงเตอร์ของผมก็รู้สึกฟีดแบ็ดีมากๆครับก็รู้สึกเออนี่แหละดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบฟังเพลงของพวกเราแล้วก็ของผมนะครับก็ล่าสุดที่เช็คมัน6กแสนแล้วขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ออนถึงล้านเดไวเลยออนถึงล้านถ้าล้านหนึงเอาละถ้าล้านหนึ่งเอาละนะถ้าล้านนึ่งเดี๋ยวผมชวนพี่ติ๊กเต้น เดิมเลยมุมแคสต์นี่ <ieur> เลยก็แล้วพี่ติ๊กก็หนีเข้าป่าไม่ติดเลยก็ไม่ติดกันอยู่พิกเตอร์อาจจะต้องตามพี่ติ๊กไปในป่านะไม่ต้องเต้นอาจจะต้องเต้นในป่าครับพิกเตอร์ชื่อเพลงพิกเตอร์ชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเริ่มก่อนในไฟคูดครับผมครับผมแล้วก็สาหรับผมคินนะครับล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปนะครับกับเพลงพร้อมจะไปเทคออฟนะครับก็ตอนนี้ก็สามารถรับชมรับฟังทุกใน YouTube ของพวกเราพ洛克ซี่ได้แล้วนะครับคิมเองก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็ติดตามคิมมาตลอดครับผมก็หวังว่า ในอนาคตเราจะติดตามอยู่นี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากฮะได้คุณฝากชาเลนจ์ของคุณได้หรือเปล่าชาเลนจ์นะครับ,บ,รบ<อ>ชาเลนจ์ของคิมครับจริงๆแล้วง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นดึงเพื่อนฮะอย่างที่ทุกคนวันนี้ได้เห็นอัจจะก่อนมาครับวันนี้คิมลากทุกคนมาที่แฟนมีนนะครับผมหรือว่าจะเป็นชาเลนจ์เต้นน่ารักๆ,ๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับยืมติ๊กแท็กคิมอันดับสกอร์พร้อมจะไปให้คิมด้วยนะครับขอบคุณครับอ่ะแล้วคนที่หกเป็นใครับอ่ะชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงครับอือ่าไม่แน่ใจเลยครับ ไม่แน่ใจเลยไม่ไม่รู้ว่าเชื่อเลยอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับก็รอติดตามกันนะครับผมใกล้แล้วครับรอพี่คิมได้อะนะครับ <ใน S 2> วันนี้เลยครับรอ <c ười> เลยฮึมโซโล่ซึ่งก็ตตตตตแต่ละคนมาฉายความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมาแล้วของออลดีของนี้ก็แน่นอนครับว่าจะไม่เหมือนเพื่อนๆอีกห้าคนแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเทสแล้วก็สิ่งที่ชอบต่างกันครับผมแล้วก็ออลคิดว่า ทุกคนน่าจะพอฟัง6คนลงกันเราจะได้แบบสีสันดีห์ต่างกันครับใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับของคนอื่นมีเนื้อร้องหองนี้มีเนื้อร้องของนี้เป็นเออ่มีแต่ดนตรีครับอ๋อแล้วอ๋แล้วไม่มีท่าเต้นเลยแหละไม่มีท่าเต้นด้วยครับแบบว่าปล่อยเป็นบีทแล้วให้คนไปแต่งเนื้อเอาโอเปนเวอร์สโอเปนเวอร์สอะนะครับผมไม่มีชื่อเพลงเลยครับเป็นโอเปนเนมเหมือนกันฮะช่วยช่วยชิดด้วยครับเปิดรับนะฮะช่วยคิดชื่อหน่อยนะฮะเป็นแบบว่าคอสตอม ซองให้องลีครับแล้ครับอองลีร้องเพลงของใครได้บ้างแล้วในโซโล่อะไรแบบฟิล์มเต๋อตลคนโอ้ยผมร้องให้ทุกคนเลยเฮ้ยคอนเนอร์คอนร้านแตกไปแล้วด้วยไฮ้บ้างครับดีใจมากๆเลยครับ่อนตามฟีดแบ็กอยู่ตลอดครับทั้งทางแอปแดงเองหรือว่าต๊อกต๊อกผมรู้แอปดำนั่นเองครับก็ดีใจดีใจจริงๆครับคือคือพอกอนเห็นแบบชาร์เลนจ์ที่ ยูเซอร์หรือว่าอาจจะพี่ๆหลายๆคนที่แบบเพิ่งเข้ามาได้ฟังเพลงแล้วแล้วมันติดหูอะไรเงนี้ครับแล้วก็ครีเอสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยครับแล้วก็อยากจะฝาก h ช l l เล g e ของเพื่อนๆทุกคนด้วยครับเพราะว่าพอเห็นว่ามันแบบเ,เริ่มวร่ลมันมันสนุกม,มากๆเลยครับนอกจากนอกจากอันนี้แล้วเนาะเห็นเพิ่งมีเพลงประกอบละครด้วยใช่ไหมอ๋อล่าสุดของคิมครับของคิมของคิมว่าผมก็ ใกล้จะปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับผมคาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนนี้ครับกับเพลงหยดใจนะครับผมก็ประกอบละครในวันที่ฝนพรังพลายนะครับช่องสามนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้ฮะแต่ว่าพอกซี่เลือกคือยืนหนึ่งเรื่องไปเป็นพระเอกเอ็มวีในหลายๆเพลงของเพื่อนๆศิลปินเนาะยังไงบ้างคะเรากับกับสถานซีไปเป็นมีนะครับ โลกเลยเมื่อกี้โลลกเยตกใจเลอะลักเลยเอ๊ะยังไงเนาะหรือว่าอะไรใหม่อ๋อผมบอกตรงผมยังไม่มีครัอยากอยากมีอีกก็ได้ครับมีก็ได้ครับมีอีกได้ครับมีได้เรอะ ก็สนุกสนุกดีครับถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันครับที่ทําให้พวกเราพคซี่เองได้ได้ลองทําอะไรใหม่ๆก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณทุกโอกาสด้วยแล้วกันนะครับที่ให้พวกเราพซี่เองได้ลองทําอะไรหลากหลายมากๆเลยก็ดีใจครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเล่น MV ครับจริงๆไม่ต้องเป็นพระเอกก็ได้ครับผมเป็นแบบตัวร้ายตัวร้ายหรือเป็นได้ผมเป็นริวรอหรือผมเป็นแค่คนกวาดใน MV วนิดนึงก็ได้ขอแค่ได้ออกนิดนึงเป็นยามก็ได้เป็นพารองนะครับเป็นอะไรก็ได้ครับเคยเป็นหมดแล้วเนแาะ เนี่ยเขาก็ไปลื้อดูอีกเลยคนหาให้ผมโดนมีอีกแล้วเนี่ยแล้วก็จบโซโล่ซิงเกิลของแต่ละคนแล้วการมารวมกันอีกครั้งของซิงเกิลของฟ็อกซี่จะยังไงครับอ๋อจริงๆก็จริงๆก็รอติดตามได้เลยครับผมพูดได้เลยว่ายังไงก็มีแน่นอนครับผมแต่อาจจะต้องรอให้โซโล่ทุกคนแบบว่าได้ทํางานให้เรียบร้อยก่อนครับผมาในปีนี้เราจะได้เห็นกันไหมครับกับซิงเกิลใหม่ของฟ็อกซี่อ่าในปีนี้เราจะได้เห็นกันไหมซิงเกิลใหม่ของฟ็อกซี่อ่าก็ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดค,ครับผม,มก็คิดว่าน่าจะปีนครับงั้นก็รอติดตามไปกันครับโจยา่ากขึ้นไหมฮะด้วยความเป็นพ็อกซี่ที่มันแบบโฉขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็เออเราก็แบบว่าขึ้นมาระดับแนวหน้าของทีมป๊อกมือไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเขินๆอยู่ครับก็ยังไม่กล้าพูว่าเป็นแนวหน้าเลยครับคก็จริงๆผมว่าอยู่คอนเซ็ปต์ทุกอย่างก็น่าจะค่อยๆเติบโตขึ้นตามคาแรคเตอร์ของพวกเราแต่ไงก็ยังมีกิ่นอความเป็นพ็อกซี่ความขี้เล่นความเป็นสุขสนานความเป็นสีสันอยู่แล้วครับ อกไกันนี้ได้ครับงานวันนี้งานวันนี้กับสิ่งความเซอร์ไสที่แฟนๆของ Proxy จะได้เจอกันอาวเตอรฝากอะไรไครับผมก็ขอฝากแฟนมิดรอบที่สองของเรานะครับผมชื่อว่าเอ่อ Between the Stars ครับผมแฟนมิรอบ Second Proxy n i v e r s a r y Celebration Fan Meeting เสรแล้วครับอแอเสิเ Second สนิ Second p r o x y v e r s a r y Celebration Fan Meeting Between the Stars ฝากด้วยนะครับแฟนมีครบรอบสองปีพวกเรา Proxy นะครับครบผมก็วันนี้แหละเตรียมพร้อมเสิร์ฟความอบอุ่นความสนุกให้แฟนๆคนได้ดูแล้วนะครับสำหรับใครก็ที่อาจจะไม่ได้มาชมในวันนี้พวกเราก็มีรอบออนไลน์นะครับตอนรอบหกโมงเย็นนะครับก็ฝากทุกคนดูด้วยกันฝากเป็นกำลังใจพวกเรา Proxy ทั้งหคนด้วยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าวันนี้ก็ จะมอบความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่ครับผมก็มาสนุกกันแล้วก็มาสร้างความอบอุ่นสร้างโมเมนต์ที่ดีๆไปด้วยกันในวันนี้แล้วกันนะครับวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์แบบว่าประกาศคอนสองในป่านี้หรือเปล่านี่ยพี่กันพี่กันนะนพี่กันไปพูดไว้ฮะผมก็ไม่ทราบ <laughs> ครับ <laughs> ดูก่อนดูดูดูยูเซอร์ก่อนดูย <laughs> ูเซอร์อ่ะดูดูยูเซอร์ก่อนยูเซ่ก่อนไอมีพิรุธหนิงแล้วนะไม่รู้ครับหนีดีกว่า แฟนอี่หายต่ระเที่แบบมีวันนี้ไม่ได้โอกาสมาดูแล้วอาจจะได้ดูจากซื้อบัตรมาดูทางออนไลน์เอาอ้อนก็หน่อยเอาเป็นภาษต่างประเทศนะภาษาจีนใมโอ้โหภาษาจีนเลยนะครับนี่ฮาวอ่านี่ฮาวอออจสยามพิคเน่ครับผมไปไปไม่เป็น Um, t o a l l i n t e r เ a t ร o n a l fans, so today we're having o u า f a n meeting. And it's our second year anniversary, so thank you all for being always being there for us and let's enjoy the show today. For those that can ca cannot come today, it's okay. You can watch us like stream online and yeah, I hope you enjoy the show. Thank you.